สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวถึง PageQQ นะครับ ว่ามันสร้างรายได้เพียงแค่ คลิกโพสต์แชร์นะครับ สร้างยังไงมาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะมาดู ของเรื่อง Internet of Things นะฮะเพื่อในอนาคตนะฮะ อาจจะคุยเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับส่วนใหญ่เป็นภาพ ของการเชื่อมต่อระหว่างคนกับอินเทอร์เน็ตนะฮะ ผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เครื่องโทรศัพท์มือถือนะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับเป็นรูปแบบ ต่างๆนะครับถ้าเรา พูดถึง Internet of Things นะฮะในตอนนี้ อาจจะมีผู้คนมากมายนะครับเกิดอาการงงๆว่า อินเทอร์เน็ต กับ Things มันคืออะไร เกี่ยวกันยังไงนะครับ ก็เช่น เป็นเทคโนโลยี อินเทอร์เน็ตนะฮะเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับและเครื่องมือต่างๆนะครับหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า IoT นะครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์ยังไงเช่น โทรศัพท์มือถือนะครับรถยนต์ตู้เย็นโทรทัศน์และอื่นๆไว้เข้าด้วยกันนะครับโอ้โห พูดแล้วแบบสุดยอดมากเลยนะครับ ต่อไปเราจะมาดู ผู้ใช้งานนะครับโซเชียลมีเดียในประเทศไทยนะครับ ซึ่ง Facebook นะฮะ อยู่ที่ 41 ล้าน user นะฮะแต่ว่ามันต้องขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอนเพราะว่าตอนนี้อัปเดตแค่ เดือนพฤษภาคมนะครับ ดูยอด เฉพาะคนไทยนะครับดูดีนะครับเฉพาะคนไทยเลย รู้สึกว่าเป็น จำนวนมหาศาลจริงๆแต่ เราไปเล่น ไปโพสต์ ไปแชร์ เราได้เงินกลับมาไหมครับ คำตอบส่วนใหญ่นะครับไม่ได้แน่นอน แล้วถ้าเรา โพสต์ แชร์ คลิก แล้วได้เงินเราจะเอาไหมครับ ไม่มีใครปฏิเสธหรอกครับเงิน ปัจจุบันนี้เป็นเหมือน ปัจจัย 4 ของเราเลยก็ว่าได้นะครับ รู้ไหมครับทำไม Facebook Google Instagram นะฮะ อะไรพวกนี้ถึง ทำให้เราใช้งานฟรี เขาได้เงินมายังไงนะครับจำนวนมหาศาล บางคนก็อาจสงสัยนะครับ แต่ผมจะให้คำตอบก็ได้นะครับคือ เขาโฆษณานั่นเองนะครับ เช่นข้อมูลเราดีๆนะครับ ไปโพสต์ไว้นะครับ เราได้เงินกลับมาไหมครับ ซึ่งมันเป็นความรู้ใหม่ๆของเรา เช่น กระทู้เอ่ย กรต่างๆเอ่ย ที่มันเป็นแบบข้อความดีๆ ที่ไปโพสต์ลงนะฮะ เราได้เงินกลับคืนมาหรือเปล่า คำตอบคือไม่ได้ แล้วเขาได้เงินมหาศาลมายังไง คือเป็นโฆษณาของเขานะครับ เขาทำการตลาดของเขาเอง แล้วถ้าเราเอาไปโพสต์ เปลี่ยนช่องทางในการโพสต์แบบไปโพสต์ใส่ใน PageQQ ก่อน แล้วก็ค่อยแชร์ออกมาที่ Facebook Instagram Twitter พวก Google Blog อะไรแบบนี้ครับ พวกบล็อกต่างๆนะครับ แล้วเราเป็นการสร้างรายได้ให้เราอีกทางหนึ่ง คุณจะเอาไหมครับ ไม่มีใครปฏิเสธอยู่แล้วนะใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ คุณใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ กับการเล่นมือถือ อินเทอร์เน็ตโลกโซเชียล โห ปฏิเสธไม่ได้เลย เล่นทั้งวัน ก็ว่าได้นะครับ แบบสังคมก้มหน้าเลยแหละครับ ปัจจุบันนี้ ปฏิเสธไม่ได้เลย แล้วมาโฟกัสตรงที่ว่า แล้วคุณได้อะไรกลับมาบ้างไหม คุณเล่น Facebook คุณได้อะไรกลับมาบ้าง โห มีแต่ผลเสียสายตาด้วย แล้วถ้าเอาข้อมูลของคุณ ไปแชร์ไว้ที่ ไปโพสต์นะฮะ ไว้ที่ PageQQ นะครับ แล้วก็แชร์จาก PageQQ ออกมาอีกทีหนึ่ง แล้วมันจะเกิดสร้างรายได้นะครับ บริษัท PageQQ นะครับ ไม่ใช่ขายตรงแน่นอนครับ มีเอกสารจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ตามมีสิทธิ์นะฮะต่างๆนะครับ เป็นใบจดทะเบียนบริษัท สิทธิบัตรทรัพย์สินทางปัญญาด้วยนะครับ เป็นใบทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม จดแล้วเรียบร้อย บริษัทนี้ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะฮะ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แน่นอนนะครับ ถ้าใครบอกว่าขายตรง ขายตรง ขายตรง ไม่ใช่แน่นอนนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า PageQQ คืออะไรนะครับ PageQQ ก็คือเป็นเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ซึ่งเปิดโอกาสให้ ทุกคนได้สมัครเข้าร่วมนะครับ หลังจากนั้นคุณก็สามารถโพสต์ ความคิดเห็นบทความรูปภาพวิดีโอ หรือสิ่งที่คุณนั้นทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วค่อยอัพ ลง Facebook Line Twitter Instagram หรือโซเชียลมีเดียนะต่างๆนะครับ แล้วเมื่อ มีคนไปพบ เห็นลิงก์แล้วก็กดไปดู ข้อมูลบน Facebook มันจะวิ่งมา ที่ PageQQ ของเรานะครับ ซึ่งไม่มีใครเสียประโยชน์บน Facebook ของเรานะครับ แล้วเรา ยังได้ ค่าคลิกของคนนั้นอีกด้วยนะครับ แค่เปลี่ยนรูปแบบการใช้นะครับ ที่ผมบอกว่ารูปภาพเรื่องราวอื่นๆ รีวิวสินค้า วิดีโอ ข้อมูลของเรานะครับ เพียง เอาไปโพสต์ไว้ในที่ PageQQ ก่อนนะครับ ที่เราสมัครไว้แล้วนะครับ แล้วค่อยเอา ข้อมูลนั้นนะครับ มาแชร์ลงที่ Facebook Google Plus Twitter Instagram นะฮะ เว็บบล็อกต่างๆครับ มันก็จะเกิดการ รีวิวในการคลิก แล้วสร้างรายได้ให้กับเรานะฮะ ทุกคนนี่โฟกัสเรื่องนี้มากเลยครับว่า มีค่าใช้จ่ายไหมนะครับ แน่นอนธุรกิจทุกอย่างจะต้องมีการ ใช้จ่าย อย่างแน่นอนนะครับ เพราะถ้าสมมุติว่า เราจะไปซื้อเสื้อผ้า ไปทำสีผมไปกินเหล้าไปเที่ยวต่างๆ เราต้องใช้เงินไหมครับ ไม่มีใครให้ฟรีแน่นอน นะครับ นั่นแหละครับ คือเรา ต้องการอะไรสักอย่างเราต้องมีการลงทุนก่อนนะครับ PageQQ นะครับ ลงทุนแค่เท่าไหร่เอง 1,000 บาทนะครับ แต่ได้มูลค่าที่ มากกว่าแน่นอนนะครับ แบบเห็นๆเลยแหละ เรามาดูกันนะครับว่า ลงทุนนะครับ 1,000 บาทนะครับ แต่ได้เงิน ที่มากกว่าแน่นอนนะครับ มาดูครับค่าใช้จ่ายข้อที่1กันนะครับ คือเราลงทุนเพียง 1,000 บาทนะครับ คือใช้งานได้ตลอดชีพนะครับ แล้วเราได้ 50% จาก เงินของผู้แนะนำนะครับ ของเราที่เราแนะนำมานะครับ และ สร้างเครือข่ายผู้ใช้งาน QQ ให้ได้มากที่สุดเราก็จะได้เงินตามมาด้วยนะครับแล้วก็ลงโฆษณากับ PageQQ ได้แน่นอนนะครับซึ่งคุณสามารถเอา ก๊อป ลิงก์ไปโพสต์ที่ Facebook อย่างที่เกริ่นไป เมื่อ สักพักที่แล้วนะฮะ ค่าใช้จ่ายที่2นะครับคือค่าบริการรายเดือนนะครับจ่ายทุกๆเดือนนะครับ300 บาทนะครับทำไมต้องจ่ายนะครับ เช่นเป็น ค่าเช่าคอมพิวเตอร์นะฮะ แบบเก็บ เว็บ QQ ไว้นะเหมือนกับ Facebook เก็บ Username อะไรพวกนี้นะครับเก็บไว้เป็น ข้อมูลส่วนกลางนั่นเองนะครับเงิน300 บาทต่อเดือนนะฮะเอามารวมกันแล้ว ก็จะหักค่าต่างๆแล้วก็ประมาณ 90% นะฮะแล้วก็เอามาจ่ายให้กับ สมาชิกด้วยนะครับ รายได้จากการแนะนำเพื่อนนะครับคือเราจะได้ 50% ของการแนะนำอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับคือ แลกเข้า 1,000 บาทนะครับ ของเพื่อนเราซึ่ง 50% คือ 500 นั่นเองนะครับเราจะได้ค่าแนะนำ500 บาทนะครับ หากเราแนะนำเพื่อนได้2คนนะครับเราก็จะได้ ค่าแนะนำ 1,000 บาทแล้วนะครับเช่นเนี่ยฮะมีเรา นี่คือเรานะครับเราแนะนำเพื่อนมา2คนนะครับ1คนเราได้500 บาทแล้ว2คนเราได้อีก500 บาทก็เป็น 1,000 บาทคือเราได้ค่าสมัคร เราได้ ทุนคืนแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นแต่กำไรเรานะครับเพื่อนหามาอีกนะครับ เพื่อนก็จะได้ไป 1,000 บาทอีกเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากเพื่อนแค่ 1% แค่นั้นเองนะครับ สมมติว่าเพื่อนเราหาได้แบบเราเลยในแต่ละเดือนนะครับ คือได้ ทุกคนได้ service 6P ทุกเดือนนะ 6P คือ 6 คนนะครับ คือ ล่างเราลงมานะครับ มี 6 คนคือ แขนซ้ายแขนขวานะครับ เป็น 6 คนพอดี เราก็จะได้รับ 1% จากกำไรส่วนนี้นะครับ คนละ 3 บาท คนละ 3 บาทนะครับ คือ ข้างละ 9 บาทนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเรา และเพื่อน ทุกคนนะครับทำได้ ในแต่ละเดือนนะครับ ในทุกๆเดือนนะครับ 6P ในแต่ละเดือนเราก็จะ มีมูลค่าถึง 6,254,246 บาทเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปเรามาดูรายได้จากยอดนะครับ View Content นะฮะ View Content จากยอด View Content นะครับ กำไรรวมทั้งเดือนของ PageQQ นะครับ คือได้จากการโฆษณานะครับ จากเปอร์เซ็นต์การสมัครสมาชิกครับ จาก Service System นะครับจำนวน ดูคนดูยอดวิวเรานะครับ ทั้งระบบของ ทุกคนแล้วก็ทุกคอมเมนต์ในเดือนนั้นๆด้วยนะครับ ต่อมารายได้จากการบริหารสมาชิก 10% นะฮะ คิดจาก 10% รายได้ของทุกๆคนที่เราแนะนำตรงมานะครับ เช่นนะครับ นาย A และนาย B นะครับ มีรายได้ 100,000 บาทนะครับ เมื่อเราแลกเปลี่ยน คิวจากระบบจะมีคิวคิดเป็นจำนวน 10% นะครับ คิดเป็นเงินประมาณ 10,000 บาทต่อคน ถ้าเราคิดว่าน้อยไหม โห เยอะนะฮะ เราลองคำนวณดูว่า ในแต่ละสายงานที่เราหามาได้ มันเยอะ แล้วเราลองไปคูณดูมันจะเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยฮะ โบนัสโครงสร้างนะครับ 1% ลึก 20 ชั้นนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเราหาได้นะครับ ชั้น1ถึง 20 เลยนะครับ มาดู ชั้น 20 กันนะครับ คือ 1 คิวเท่ากับ 50 บาทนะครับ ชั้นที่ 20 มี ประมาณ 400,000 นะครับกว่าคิวนะครับ รวมเป็นเงินทั้งหมด โอ้เยอะนะฮะ 20 ล้านนะครับ โอ้โห ถ้าเงิน 1,000 กลายเป็นเงิน 20 ล้านในอนาคต คุณจะเอาไหมครับ แน่นอนนะครับว่าต้องเอาแน่นอนนะครับ แค่เงิน 1,000 ถ้าคุณไม่สามารถที่จะคิดเอามาลงทุนได้นะครับ คือชีวิตนี้ก็คงจะไม่ได้ทำอะไรแน่นอนนะฮะ ต่อไปนะครับเรามาดูรายได้จากการเป็นศูนย์ center นะครับ เป็นศูนย์คือ center นะครับ คือ center คืออะไร คุณสมบัตินะครับ แนะนำตรงคือเราแนะนำตรง100 คนนะครับ คือรายได้ 2% จากจำนวนคิวทั้งหมดที่จ่ายนะครับ คืออะไรนะครับ คือเราคอยดูสมาชิกเรานะครับในการดูแลเรื่องการโอนเงินนะครับ และอนุมัติของสมาชิกเท่านั้นครับ เราแค่ดูเฉยๆว่าเขารับเงินไปแล้วนะ อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ได้รายได้จาก 2% จากเงินที่เขาถอนไปนะครับ PageQQ ให้อะไรกับเราบ้างนะครับ แน่นอนนะครับ เป็นธุรกิจของตัวเองนะครับ ลงทุนต่ำนะครับ มีความเสี่ยงน้อย มีเสถียรภาพการคิดและการเงินเวลาด้วยนะครับ เป็นมรดกให้ลูกหลานนะครับ แนวโน้มทางธุรกิจที่ดีครับ เพราะว่า PageQQ เพิ่งเปิดตัวมานี่เองนะฮะ ในอนาคตเขาก็ต้องขยายไปทั่วโลกแน่นอนนะครับ อย่าง Google Facebook อะไรอย่างนี้แน่นอนนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนนะครับ มีความสุขกับงานที่ทำนะครับ แน่นอนนะครับ ซึ่งทัศนคติส่วนตัวนะครับ คือผมเป็นคนที่ไม่เคยทำ MLM นะครับ คือเพราะคิดว่ามันเอาเงินสมาชิกนั่นแหละนะครับ มาแบ่งกันใหม่นะครับ ซึ่งมันก็จะมีทั้งได้มากได้น้อยนะครับ หรือไม่ได้เลยนะครับ และผลรวมทั้งหมดมันก็ต้องกลับศูนย์นะครับ หรือ sum zero นะฮะ และเราต้องใช้สินค้าที่เราไม่จำเป็นจะต้องใช้มันเกินฐานะของเราด้วยนะครับ แต่ PageQQ นะครับ มันไม่ใช่ MLM นะครับ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่อย่างแน่นอนนะครับ และไม่ใช่ Money Game นะครับ และทางประธานบริษัทนะครับ ได้นำระบบ PageQQ นี้ไปจดทะเบียนกับสคบ.แล้วถูกต้องเรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่าไม่สามารถ ที่จะจดทะเบียนเป็นบริษัท MLM ได้นะครับ เพราะไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ และไม่ปรากฏว่าผิดกฎหมายข้อใดเลยนะครับ และรายได้ที่เอามาแบ่งกันนะครับ ให้กับสมาชิกเป็นเงิน จากเจ้าของสินค้าที่มาลงโฆษณานะครับ ซึ่งมัน เป็นไปได้อย่างไม่จำกัดนะครับ ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราด้วยนะครับ มันจะมั่นคงไหมนะครับ โอ้ ตัวนี้ผมตอบไม่ได้เลยนะครับว่า เพราะว่าผมก็เป็นเพียงคนหนึ่งนะครับ ที่เห็นโอกาสแล้วคว้ามันไว้นะครับ ซึ่งผมจะดูจาก แผนงานแล้วว่ามันจะเป็นไปได้นะครับ ผมจึงตัดสินใจตามข้อเท็จจริงนะครับ และความน่าจะเป็นและโอกาสที่เรายัง มีอีกมากมาย เพราะระบบนี้เพิ่งเริ่มนั่นเองนะครับ และทุกคนต่างได้รับประโยชน์ตอบแทนนะครับ หรือ วินวินทั้งนั้นนะฮะ ถ้าคุณมัวแต่นั่งเฉยนะครับ นั่งนิ่งถ้าวันหนึ่ง มันไม่รุ่งก็อาจจะเป็นคนฉลาดมาอีกนิดนึงนะครับ ที่ตัดสินใจถูกในวันนั้น แต่ถ้ามันรุ่งขึ้นมาคุณจะเสียใจอย่างมากนะครับ แค่ลงทุนเพียง 1,000 บาทแค่นั้นเองนะครับ สร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลนะครับ ถ้าคุณตัดสินใจพร้อมๆ กับผมนะครับ คุณกับผมก็จะไปไกลแล้วนะครับ อย่าช้าเพราะเป้าหมายของ QQ คือทั่วโลกนะครับ สนใจร่วมทีมกับผมนะครับ เข้าไปที่ PageQQ อะไร PageQQ ได้เลยนะครับ หรือทัก inbox มาได้นะครับ ซึ่งผมจะให้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขั้นตอนการสมัคร QQ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า เราสมัครยังไงนะครับ นี่ครับ first name นะฮะ คืออะไรนะครับ เรามีทางหนึ่งนะครับ คือแปลภาษาเลย ถ้าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ คือชื่อจริง ชื่อจริงอะไรเราก็กรอกเข้าไปนะครับ กรอกเข้าไปว่าชื่อจริงเราคืออะไรนะครับ นามสกุล เราก็กรอกเข้าไปนะครับ บัตรประชาชนคืออะไรนะครับ ตัวนี้โอ้ Google มันแปลแอปไม่ใช่นะฮะ ตัวนี้คือ เพศนั่นเองนะครับ เพศหญิงเพศชายนะครับ ที่อยู่ก็กรอกไปนะครับ เบอร์โทรศัพท์ อีเมลเนี่ย เราต้อง เอาตามความจริงเท่านั้นนะครับ ประเทศไหน ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เขายังไม่เปิดต่างประเทศนะครับ ถ้าเราสมัครก่อนนะครับ เราก็ได้อยู่ต้นสายเลยนะครับ ตอนนี้ ชื่อธนาคาร ชื่อธนาคารอะไรนะครับ ธนาคารชื่อบัญชีนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ต้องกรอกชื่อจริงนามสกุลจริงเท่านั้นนะครับ มันจะขึ้นเป็น ชื่อจริง แล้วก็ นามสกุลจริงนะครับ ในนี้เลยคือเป็นของธนาคารอะไร ธนาคารกสิกรไทย เราก็พิมพ์ กสิกรไทย อย่างนี้นะครับ กสิกรไทย ชื่อบัญชีเลขที่บัญชีอะไรนะครับ สปอนเซอร์นะครับ ID นะครับ เราก็พิมพ์ แล้วก็ กดไปที่ อันนี้เลยนะฮะ ตามนี้เลย THQ043729 นะครับ สมัครตามนี้เลยนะครับ นี่คือสปอนเซอร์คุณนะฮะ ต่อไปการทำการโอนเงินเพื่อเป็นสมาชิกนะครับ คือ เราก็โอนเงิน 1,000 บาทนะครับ เข้าไปที่ หมายเลขบัญชีนะครับ 389 251 4282 นะครับ เป็น บริษัทของ Surf4bin มินนะฮะ เช่นการโอนเงินเข้าไปนะครับ ผมแนะนำให้โอนเงินเป็น 1,000 แล้วก็อีก 2 หลักเป็น 2 ตัวท้ายของสมาชิกนะฮะ นี่ฮะ 2 ตัวท้ายของสมาชิกนะครับ นี่คือสลิปการโอนเงินเบื้องต้นนะครับ คือ เรา เนี่ยสลิปการโอนเงินนะครับ เช่นตัวนี้รหัส 29 นะครับ เราก็โอนเงินไป ที่ 1,000.29 สตางค์นะครับ เพื่อแบบให้เขาตรวจสอบได้ง่ายแล้วก็ รวดเร็วนะฮะ 3 บันทึกช่วยจำนะครับ เราก็กรอกรหัส ของเรานะครับ ที่เราสมัครไปมันจะ เด้งรหัสให้เราแล้วก็ รหัสเข้าสู่ระบบให้เรานะครับ แบบรหัส user ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ ระบุเวลาวันที่ให้ชัดเจนด้วยนะครับ เพื่อง่ายต่อการตรวจสอบนะครับ แล้วเราก็ทำการ ส่งไปให้เขาตรวจสอบนะครับ ซึ่งมีวิธีการดังนี้เลย การแนบสลิปนะครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับ คือเราจะ พอเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ เราจะเจอกับ ข้างหน้านะครับ ก่อนที่เราจะเจอหน้านี้นะครับ เราต้อง ไปกด Sign in เข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็กรอก username แล้วก็ password ที่โชว์หน้าจอนะครับ เราถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้นะครับ เพื่อ สะดวกต่อการเข้าสู่ระบบในครั้งต่อไปนะครับ เราก็มาคลิกที่ Dashboard นะฮะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ กดเข้าไปที่ สคริปต์นะฮะ ตรงนี้นะครับ ตามลูกศรเลย กดเข้าไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วพอเรากดเข้าไปนะครับ เราก็จะเจอปุ่มนะครับ ปุ่มกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ๊บ เข้าไปนะครับ มันก็จะให้เราเลือกแนบไฟล์นะครับ แล้วก็ เลือกรูป ของเรานะครับ รูปแบบสลีปนะฮะ สลีปของเรานะครับ เราก็กดเลือกไฟล์ แล้วก็กดอัปโหลดนะฮะ แล้วเรา กดอัปโหลด มันก็จะโชว์สลีปในหน้านี้นะครับ แล้วมันก็จะมี โชว์การตรวจสอบ 1-3 ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำการ ตรวจสอบให้เรานะครับ ภายใน 48 ชั่วโมงนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยหรือ สามารถสอบถาม ได้ทาง Facebook หรือ LINE นะครับ คือบางคนก็อาจจะงงอะไรวะ QR code คืออะไรนะครับ เราสามารถ ใช้กล้องแอดเพื่อนผ่าน QR code ของเราได้เลยนะครับ เช่น LINE นะฮะ ก็ กดเข้าไปแอดเพิ่มเพื่อนแล้วก็กด QR code นะครับ แล้วก็ไปส่องแล้วก็สามารถแอดได้เลยนะครับ Facebook เหมือนกันนะครับ สามารถใช้แอปพลิเคชัน LINE นะครับ เข้าไปที่แอดเพื่อนแล้วก็เพิ่มปุ๊บมันก็จะมีลิงก์ เพื่อให้เราแบบเชื่อมต่อไปที่ Facebook ได้นะครับ เรา สามารถแบบ แค่กล้องถ่ายรูปแล้วก็สามารถเข้าลิงก์ได้เลยนะครับ ถ้ายังไง ก็ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้าใครสนใจสมัครก็สามารถติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ